สวัสดีครับถนัดเดินไอทีกันยายน สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวพามาเช็คราคามือถือเรียวมีกัน ว่ามีรุ่นไหนวางจำหน่าย รุ่นใหม่ราคาเป็นอย่างไร รุ่นเก่าราคาอยู่เท่าไหร่บ้าง รุ่นแรก Realme ซี สามศูนย์ เอส แรม สาม รอม หกสิบสี่ ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus นี่ครับ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว Refresh Rate มาตรฐาน หกสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สิบ วัตต์ ใส่ชาร์จยังเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับ รุ่นนี้ กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง แปด ล้าน นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลัง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชิปเซ็ตเป็น Unisoc Octa Core Android สิบสอง รุ่นต่อไป Realme ซี ห้าห้า รุ่นใหม่จาก Realme สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หกสิบสี่ จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ขนาดจอใหญ่มาก Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลังครับ ชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์ สายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C กล้องหน้า ห้า ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ชิปเซ็ต Unisoc ที หกหนึ่งสอง Octa Core Android สิบสาม รุ่นต่อไปกันเลยครับ Realme ซี ห้าสาม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ความจุเยอะเลยครับ จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เอช ดี Plus นี่ครับ ดีไซน์ รอบๆตัวเครื่องด้านล่างด้านข้าง ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์ สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ด้านหลังครับ ชมด้านหลังชัดๆ ชิปเซ็ต Unisoc ที หกหนึ่งสอง Octa Core Android สิบสาม รุ่นต่อไปครับ Realme ซี ห้าห้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับอีกหนึ่งราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ใส่ชาร์จ ยู เอส บี Type C กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้าน Depth สอง ล้าน ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบแปด Android สิบสาม นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลังชัดๆ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปครับ Realme สิบ Pro Plus ห้า จี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอโค้ง AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า สิบหก ล้าน กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน macro สอง ล้าน ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ แบตเตอรี่ใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นี่ดีไซน์ด้านหลังชัดๆครับ Realme สิบ Pro Plus ห้าจี ระบบ Android สิบสาม รุ่นต่อไป Realme สิบเอ็ด Pro ห้าจี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอโค้ง AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ กล้องหน้า สิบหก ล้าน กล้องหลัง หนึ่งร้อย ล้าน แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C Android สิบสาม อีกหนึ่งรุ่น หน้าตาเหมือนกัน Realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้าจี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน กล้องหลัง สองร้อย ล้าน ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แบต ห้าพัน ชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ Android สิบสาม สายชาร์จ ยู เอส บี Type C ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ